สมดีแพงศรีนะคะ เป็นคนสปปลาวนะคะฐานะยากจนมากๆนะคะ ไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนหนังสือ อ่านไทยก็ออกบ้างไม่ออกบ้างนะคะตัวเองเข้ามาหางานที่ประเทศไทยทำนะคะ งานมาประเทศไทย สิบเก้า ปีแล้ว ก็ไม่มีโอกาสรวย เงินแสนเงินหมื่นจะเก็บยังไม่มีเลย เงินพันจะเก็บยังไม่มีเลย กินไปวันๆนี้ไม่พอใช้จ่ายเลยนะคะ เป็นลูกจ้างเขาคนคนหนึ่ง เขาก็แนะนำให้น้องเบียร์มาดูธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม นี่แหละค่ะ เราไปเห็นเขาไปใส่ คนที่ขึ้นมาแชร์ประสบการณ์น่ะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตขับวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็ เป็นอาชีพแม่บ้านหลายๆอาชีพพยาบาลอะไรเนี้ยเขาทำได้กันหมดเลยเฮ้ยเราไปเห็นเราตื่นเต้น ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทันพิสิทธิ์กับพิมพ์อุสการศรีบานที่ พามาให้รู้จักกับบริษัทแซฟแปดแปดแปดในวันนั้น ในการเดินทางน้องบีในการเดินทางน้องบีนี่ลำบากมากนะคะ ไปรถเมล์นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไม่ได้สะดวกเหมือนทุกท่านเลยนะคะรถส่วนตัวก็ไม่มีนะคะ แต่ด้วยความมุ่งมั่นขยัน เพราะว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เรามีภาระ ต้องส่งให้พ่อแม่ทุกๆเดือน มีลูกต้องเลี้ยงดูสองคน นี่แหละมันทำให้หัวใจผู้หญิงคนนี้ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเลยนะคะ ตั้งแต่วันนั้นมาน้องบีก็ตั้งเป้าหมายให้ตัวเองนะคะเขาทำได้อย่างเห็นนะน้องพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นน้องน้ำน้องน้องไทยใหญ่เนี่ยเขาทำแล้วเขามีรายได้เยอะมากเราก็เก็บเป็นแรงบันดาลใจนะคะเราดีใจกับเขานะเขาได้แต่เราแรงเก็บแรงบันดาลใจเขาทำได้แล้วก็ทำได้เขายังพูดไทยก็ไม่ชัด อ่านไทยก็ไม่ออกเรายังพออ่านออกบ้างอะไรเนี่ยแล้วก็เขาก็ทำสินค้าขายตัวเดียวกันด้วยบริษัทเดียวกันด้วยเขาทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้คิดอย่างเงี้ยตลอดเลยพยายามบอกเวลาเจออุปสรรคปัญหาอะไรลงไปทำงานเนี้ยก็พยายามพูดกับตัวเองเสมอว่า สู้สู้นะบีเป้าหมายพ่อแม่ยังรออยู่พ่อแม่รอความสำเร็จเราอยู่ เนี่ยทำให้แบบบีมาถึงจุดนี้ได้ นะคะก็ตั้งแต่นั้นมาก็ทำวิธีการทำงานน้องบีก็ มีทีมงานนะคะตอนนี้ทีมงานใต้องค์กรน้องบีก็ประมาณสามร้อยกว่าคนนะคะ ส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นสปปลาว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นไทยใหญ่ สิบ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นคนไทยนะตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้ตอนนี้น้องบีก็ได้ตำแหน่งมาสี่ตำแหน่งแล้วตอนนี้อยู่ตำแหน่ง director นะคะ
อื ม
อ่า แล้วก็รับรายได้ทุกวันทุกวันเนี้ย เยอะกว่างานประจำนี้นะคะรายได้น้องบีทุกวันนี้จะบอกให้เพราะว่างานประจำเนี่ยน้องบีทำตอนเช้าตอกบัตร
อืม
วันละสามร้อยแต่มาทำที่แซ่บแปดได้วันละพันสองพันวันละแปดร้อยวันละห้าร้อยมีแบบนี้ทุกวันเลย
อืม
มันทำให้ชีวิตบีทุกวันเนี้ยก็เป็นแปลงมีเงินฝากให้พ่อให้แม่ทุกเดือนเดือนละสองครั้ง
อืม
พ่อแม่จะกินอะไรจะได้อะไรซื้อไปเลย
มัน
อ่า